ถ้ามัน2 ชั่วโมงครึ่งแล้วหนูก็เลยอะ กาเลย
โอเค ร่างกายอ่อนล้าละ ข้อนี้นะ คือพี่อ่ะคือมันออกอ่ะโจทย์ชมว่าแม่งออกให้ยากยากมากตรงที่ว่ามันเอาไปผสมกับเรื่องอะไรภาพตัดกวนด้วยและเด็กส่วนใหญ่เวลาเจออย่างเงี้ยปุ๊บแม่งหนีเลยโดยวิธีแรกก่อนนะเขาบอกว่าอย่างแรกก่อนหนูกำหนดก่อน en เป็นสมการวงกลมหนูจะสังเกตเห็นว่ามีตัวส่วนถูกปะ และหนูจะรู้อย่างแรกก่อนเลยคือ hk คือเท่าไหร่0 0ป่ะ
ศูนย์ศูนย์
อ่ะคราวนี้หนูค่อยๆแกะก่อนอันนี้ต้องค่อยๆไล่ละโดยที่ an อ่ะเท่ากับอะไรนะ 2bn เขาบอกว่า 2bn นะแล้วก็ทำไมนะมีเงื่อนไขว่าต้องมากกว่าเท่ากับ0โอเคครับก็คือไม่มีติดลบนั่นแหละและเขาให้ a1 คือสตาร์ทเริ่มต้นจากที่2จุดยอดคำว่าจุดยอดของวงรี แปลว่า พิงลองดูก่อนนะนึกภาพก่อน เขาบอกว่าอันเนี้ยหนูดูก่อนนะแกนไหนมากกว่าดูวงรีนะถ้าสมมติพี่แทน a เป็น a1 เป็น2ใช่ปะ ถ้า a1 ตรงนี้เป็น2ใช่ปะแปลว่าตรงนี้ได้อะไร 2b1 ปะแปลว่า b1 คือเท่าไหร่
หนึ่ง
1ปะ แสดงว่า a แกน x มากกว่าแกน y ถูกปะ
ใช่
แสดงว่า วงรีแนวไหน
แนวนอน
แนวนอน แสดงว่าวงรีแนวนอนนะ สิ่งที่พี่จิวได้ตามนี้ก่อน หลังจากนั้นแล้วไงต่อพี่ครับเริ่ม hk คือ 0 0 พี่จิวเขียนแล้วนะ hk คือ 0 0 สิ่งที่พี่ได้ออกมาคืออะไร เขาบอกว่า จุดยอดถ้าจุดยอดของวงรี เขาบอกและจุดยอดของวงรี en ก็คือไอตัว en เนี่ยนะ เป็น คืออะไรวะ เป็นจุดโฟกัสของ e <laughs> โอ้โห แป๊บนึงนะไอจุดยอดตรงนี้นะสองมุมเนี่ยนะ ทำไมวะเป็นจุดโฟกัสเหรอ จุดโฟกัสของอันนี้คือของวงรี e n -1 ทุกๆอันนี้งั้นอย่าพึ่งอันนี้คือ f อ่านแล้วงงมากสมมติตัวเลขก่อนช้าๆค่อยๆไล่ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจเลยแล้วเขาถามซิกมาแค่ an อย่างเดียวโอ้โหแม่งเอามาตบหัวหลอกนั่นเองงั้นแปลว่าพี่สมมติก่อนนะเรารู้แล้ววงรีแนวนอน งั้นแปลว่าพี่ได้ว่า HK ของเรา ถ้าพี่แทนนะอันนี้เอาช้าๆก่อนเลย เมื่อกี้เรารู้ว่า a1 คือ 2ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เราแทนค่าแล้วใช่ไหม b1 ของเราคือ1ป่ะ เดี๋ยวเราลองแทนค่าก่อนเพราะฉะนั้นพี่จิวได้เป็นอะไร2กำลัง2ได้4ป่ะ
ใช่ อ่าฮะ
ตรงนี้ได้1ป่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไม่ว่ากันไม่ว่ากันค่อยๆไล่ก่อนจัดรูปก่อน ถ้าไม่จัดแม่งจะงงและแดกเลยแปลว่าตรงเนี้ยเขาเลือก a กำลัง2รู้แล้วอันนี้มันตรงของมันเลยนี่หว่า ความยาว a กับ b เลย เพราะฉะนั้นนี้แกน a แกนโทได้เลยนะงั้นแปลว่าพิงได้ว่าอะไรจุด00ของพี่จิวครับอยู่นี่ แสดงว่าวงรีแนวนอนของพี่คือตรงนี้ แสดงว่าคู่ดับตรงนี้คือ -2 0ป่ะกับอะไรนะ2 0ป่ะทันไหม แต่ b เขาไม่ได้หาเขาหาโฟกัสต่อแต่โฟกัสอะมันบอกว่าต้องสตาร์ทที่ n เท่ากับ2แสดงว่าอันนี้ยังไม่ไล่อันนี้ยังไม่ไล่นะเดี๋ยวรอก่อน
-20 มี20โอเคครับ
แล้วปัญหาต่อมาเวลาหนูไล่เลขแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าพี่และ a ตัวต่อไปเป็นอะไรวะ หนูดูจากตรงนี้สตาร์ตตรงนี้จำนวนเต็ม มันซิกมา an ใช่ไหมงั้นแสดงว่าเรารู้ a 1แล้วต่อไปเป็นอะไร a 2ป่ะก็ไล่ที่
อืม
a 2อ่ะ a ห้อย2คือเท่าไหร่ อันนี้คือปัญหาของเราปะเนี่ย เขาพูดไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ a ห้อย2เดี๋ยวนะ a ห้อย2อ๋อโอเคเดี๋ยวเราต้องน่าจะเอาจุดโฟกัสของอันอื่นอันต่อไปมาใช้ได้เลย แล้วเขาบอกว่าจุดยอดของวงรี en จะเป็นจุดโฟกัสของอันนี้โอเคงั้นแปลว่า อันนี้คือถ้า n เท่ากับ1เนาะ ต่อไปถ้า n เท่ากับ2สิ่งที่พี่ได้จุดโฟกัสตรงนี้ก่อน ก็จะได้เป็น e 1ป่ะ e 1แปลว่าจุดโฟกัสของ e 1งั้นแปลว่าพี่ต้องไปหาโฟกัสก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้หาโฟกัสc a กำลัง2เท่ากับ b กำลัง2บวก c กำลัง2 c เท่ากับ1บวก c กำลัง2ป่ะ c เดียวได้เลย รูท3ป่ะ อ่ะรอ
สี่เดียวรูทสาม โฟกัสเลยเป็นลบรูท30กับรูท30
ถูกไหม
ครับ
อ่ะได้แล้วนะเพราะฉะนั้นพี่จิวได้ละรูท3นะ พอได้รูท3เสร็จปุ๊บคราวนี้เดี๋ยวเรามาแทนต่อ คราวนี้พี่จิวได้ละพอได้รูท3เขาบอกว่าเป็นโฟกัส เป็นจุดโฟกัสนะ จุดยอดของนี้ จุดยอดของ en จุดยอดจะเป็นตัวต่อไปโอเคความหมายคืออะไรแปลว่าพี่จิวได้ว่าไอตัว2จุดเนี้ยนะ วงรีของหนูก็จะเป็นอะไร ลบรูท 3
ลบรูท 30
0กับรูท3 0และเดี๋ยวมันจะเอาไปตัวต่อไปความหมายคือแบบนี้ลูก เขาบอกว่าเลยนะจุดยอดของ en ก็คือไอจุดยอดของไอ e 2เนี่ยอันนี้ได้คืออันนี้คือจุดยอดของ e 2นะจะเป็นจุดนี่ไงจุดโฟกัสของอันนี้มันจะวงรีมันจะแคบลงเรื่อยๆเข้าใจความหมายไหมปะ
อ่า
เดี๋ยวมันก็คือไอตรงเนี้ยตีความหมายก่อนอันนี้คือวงที่2จะพี่เขียนก่อนนะ n เท่ากับเดี๋ยวนะ อันนี้คือ n เท่ากับ2 จิ้วรูปมันจะได้ประมาณนี้แปลว่าพี่จิวได้ว่าอ๋อ HK อ่ะ0 0เหมือนเดิมคราวนี้ A ของเราจะได้ละมันจะบีบขึ้นไปอีกเนาะ แสดงว่า A ของพี่คือ A 2ของเราคือเท่าไหร่รูท3ป่ะ ถูกไหม
ค่ะ
A ของเราคือรูท3ถัดมาแล้วเราไปหา B ต่อได้ปะหา B เพื่อไปหา C มันก็จะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่เราค่อยๆไล่ก่อนเดี๋ยวเราช่วงแรกก่อนมันจะเสียเวลานิดนึง ค่อยๆแกะก่อน ต่อไปเมื่อกี้เราได้ว่าพี่ขอย้ายข้างก่อนได้ปะจัดรูปเลย เราต้องการ bn ใช่ไหมมันเกิดจากอะไรนะ a n ส่วน2เนาะ งั้นแปลว่าพี่ได้ว่าได้เป็นอะไร รูท3ส่วน2ป่ะ อ่ะอันนี้พิงทันปะ
เป็น
ทันนะ ต่อไปเดี๋ยวพี่ขอจัดรูปต่อนะตรงนี้พี่ขอย้ายข้างก่อนเลยเพื่อจะได้จัดทีเดียวยาวๆได้เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองนะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะใช้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปนั่งไล่ค่อยๆดูแพทเทิร์นก่อน อ่านตัวตอนแรกมันก็งงแหละก็เข้าใจได้อยู่3/4ป่ะ เดี๋ยวรอก่อนค่อยๆไล่ ทันไหม
อืม
แล้วก็4บน4ล่างเนาะ ได้เป็นเท่าไหร่9/4ป่ะ4เดียวได้อะไร3/2ป่ะ รอ
สี่ เดียว3/2โอเคค่ะ
อ่ะไปต่อครับ ต่อไป ไปต่อนะ เสร็จแล้วพี่จิวได้3/2แล้วใช่ไหมใจเย็นนะเมื่อกี้เราได้ว่าไอ้รูท3นี่มันคือเท่าไหร่ 1.7 ป่ะ
อืม
ถ้ามันจะบีบลงไปอีกเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้ออกมา วงกลมของเรามันก็จะเล็กลงกว่าเดิมอีก มันก็จะได้เป็น3/2อาจจะอยู่ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ขอแค่รูปสุดท้ายตรงนี้ละ และหลังจากนี้เราจะรู้ละ มันก็คือลบ 1.50 ป่ะ กับ 1.50 ป่ะ ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่า n เท่ากับ3ละตัวต่อไป ทันไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่จิวได้ว่าเฮ้ยแต่ไอ้ก้อนเนี้ยเมื่อกี้เราได้ว่าอะไรนะ e 3ของ n เท่ากับ3ใช่ไหมมันก็บอกว่าเป็นโฟกัสของตัวถัดไปก็เนี่ยมันก็จะวนลูป แกะไอ้ความหมายตรงนี้ให้ได้แค่นั้นเองจบละแปลว่า a ของพี่ก็คือ 1.5 ป่ะ a เท่า a 3คือ 1.5แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้แนวโน้มนะแพทเทิร์นมันมีทั้งติดรูทมีทั้งนู่นนี่นั่นลองทำไปอย่างเงี้ย 5-6 ตัวก่อนเพื่อให้ดูเอาค่าข้อมูลเก็บมาก่อน เพราะฉะนั้นต่อไปเป็น b อะไรนะ b 3ป่ะ เท่ากับเลยนะ 1.5 ส่วน 2ป่ะ ทันไหม
อืมฮึ
ต่อไปเป็น c กำลังสองเลยนะพี่จิวได้เป็น พี่ไม่ชอบเลขทศนิยมว่ะพี่ขอเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่า3ส่วน 2อันนี้เป็น3ส่วน 4เนาะ a กำลังสองลบ b กำลังสองเนาะได้เป็น9ส่วน 4ป่ะลบอะไรนะ9ส่วน 16ป่ะ คูณ4บน4ล่าง 3 6 27ป่ะ ส่วน16ป่ะ c เดียวได้ รูท27ป่ะ ส่วน4ได้เป็น
สี่
3รูท3ส่วน4ป่ะ
ใช่
ตอนเนี้ยเราน่าจะรู้แล้วแหละว่าพิงน่าจะรู้แล้วแหละว่า พี่โจทย์อ่ะมันน่าจะแบ่งเป็น2ชุดมั้งคือชุดตระกูลรูท กับไอตัวเลขหรือเปล่าหรือถ้าเราไม่ทำเราลองเช็คดูก่อน ถ้าขี้เกียจทำต่อนะ ลองแถดูก่อนได้ไหมว่ามันไหวไหมลองดูก่อนว่ามันจะได้ไหมซึ่งไอ C ตัวเนี้ยหนูจะรู้มันคือตัวต่อไปเลยปะ เพราะว่ามันทุกอันอ่ะอันนี้คือ
ใช่
AC ละอ่ะเราลองตีเนียนนะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองขี้เกียจทำละเดี๋ยวเราดูทั้ง4ตัวก่อน ยากมากยากมากอันนี้โอเค มันต้องแกะไอตัวตีความให้เป็นอ่ะ
เท่ากับสี่ก็จะได้ สี่เท่ากับสามสามสี่ สี่เท่ากับ สามส่วนแปด
หนึ่งนะโอเค ถัดมาเสร็จแล้วนะต่อมาพิงได้ว่าพี่คราวนี้หนูได้ละเอามาเรียงใหม่ สิ่งที่พี่จิวเอามาเรียง พี่จะได้ออกมาว่ามีอะไรบ้างวะเนี่ย A1 เนาะเขาถามซิกมา A1 ใช่ไหม อย่าเพิ่ง ดีกว่าเอาแค่ AN ก่อน AN ของเรามีอะไรบ้างนะ2ป่ะต่อไปเป็นอะไรนะ รูท3ป่ะ ต่อไปเป็น3ส่วน2ป่ะ
อืม
แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรนะ3รูท3ส่วน4ป่ะ
ใช่
พี่จิวอันนี้มันเพิ่มลดด้วยอะไรวะเนี่ย บวกไม่น่าใช่ น่าจะเป็นเลขาป่ะ ลองดูก่อนถ้าเลขามันต้องเป็นอะไรรูท3ส่วน2ป่ะ อันนี้ R ลองดูว่ามันใช่ไหม ถ้ามันใช่ก็คือจบ เป๊ะป่ะบิงโกเลยป่ะ ได้ไหม
อืม
พี่ใช้ R โดยใช้อันเนี้ย A 2หาร A 1อ่ะตรงปะลองดูก่อนทุกข้อว่าได้ไหม ถ้ามันใช่หมดก็ถือว่าใช่ละ อ่ะเดี๋ยวรอ
สามสาม ใช่อ่ะคือรู3.2
โอเคนะถ้าได้แล้วจบเลย เรียบร้อย อ่ะโอเค ได้แล้วนะ S infinity เลยปะเพราะว่ามันเป็นจุดๆปะแล้วได้ละ
อืม
a 1ส่วนด้วยแล้วนะ1ลบ r ปะอ่ะอันนี้ให้เวลาคิดไว้ละ พี่จิวได้เป็น2ส่วนด้วยอะไร1ลบรูท3ส่วน2ไหมคะ
ครับ
สิ่งที่พี่ได้ทำส่วนก่อนคูณด้วย2บน2ล่างปะ สิ่งที่พี่จิวได้ออกมามันก็จะหลุดละ ได้เป็น ถีบขึ้นบนเนาะ2 คูณ2ได้เป็นอะไร1ลบรูท3
อืม
2ลบรูท3ปะ
ใช่
เพราะฉะนั้นพี่ได้ละ S infinity ครับสิ่งที่พี่จะได้ออกมาก็คือ4ส่วนด้วยเลยนะ2ลบรูท 3 มีช้อยไหมอ่ะ
สอง ใช่ ไม่ อืม
ไม่มีว่ะต้อง conjugate ว่ะพี่โอเคครับงั้นเดี๋ยว conjugate โดยการคูณเลยนะ
คูณสองบวกลบสาม
3 รูท 3โอเคครับอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้เป็น S infinity ครับผมแล้วไงต่อ8บวก เท่าไหร่4รูท3ป่ะ ส่วนด้วย
สี่ลบสาม
3โอเคครับ8บวก4รูท3ส่วน1โอเค อ่ะก็เลยตอบข้อ2ป่ะ
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะ
วันนี้มันมาว่ะ
มันเดาเก่งแต่ว่า
เออเดาถูกหมดเลย
<laughs> โอเค
อย่าเพิ่งเดาถึงตอนนี้
ข้ อเนี้ยคือมันยากตรงไอ้ตรงนี้แหละหนูต้องไปนั่งแกะความหมายอ่านไม่เคลียร์อ่านใหม่เรื่อยๆนะครับโอเคครับ